จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้การคำนวณสูตรของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่1 2ครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่2นะคะบวก2บวก1นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักร้อยครั้งที่1 2ครั้งนะคะท่านผู้ชม7คูณ2นะคะ14 14บวก0ก็ยัง14นะคะได้เลขเด่น4นะคะท่านผู้ชม4บวก2นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก725จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน725เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก725ลำดับชมกันต่อนะคะหลักร้อยครั้งที่1 2ครั้ง1คูณ2ก็ได้2นะคะ2บวก0ก็ยัง2นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น2 2บวก2นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก261สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ261เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว261นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่1 2ครั้ง1คูณ2ก็ได้2นะคะ2บวก3ได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก2นะคะได้7 7บวก1ได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก750 จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน750เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก750นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่1 2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก6นะคะ14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก475สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน475เพราะฉะนั้น ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก475นะคะ475นี้คืองวดประจำวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเรานะคะสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยครั้งที่1 2ครั้งนะคะ2คูณ2ได้4 4บวก3นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะท่านผู้ชม7บวก2นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข9และเลข0นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข9และเลข0นะคะท่านผู้ชมจะเรามารอลุ้นกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเรานะคะจะมาหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ